ในที่สุดนะครับผมก็ได้คุณป้ามาครอบครองแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาคุณป้านะครับมา combo กับทีม stun นะครับมาลอง PVP ดูนะครับการจัดท็อปปิ้งของคุณป้าโฮลี่เบอรี่นะครับผมใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับผมจะเน้นไปทาง cool time ครับ 8.4% นะแล้วก็ลดความเสียหายนิดหน่อยนะครับ 6.3% นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปลองตีกันเลยนะครับ
A few moments later.
ทีมแรกที่ผมจะตีนะครับเป็นทีมสุดฮิตนะครับที่ใช้บน rank Master นะเป็นทีมฉลามคาเฟ่นะครับแล้วก็นางฟ้าทะเลนะครับ สำหรับการ combo นะครับ กลานเปิดก่อนครับตามด้วยเสือ เอามันล็อกโฮลี่กระแทกครับนางฟ้าระเบิด สวยครับ ฝั่งตรงข้ามหายไปหมดเลยนะครับเหลือแต่เคปสตรอเบอรี่นะครับ เคปสตรอเบอรี่ฝั่งเขาค่อนข้างอึดนะครับเนี่ย <laughs> มา รอบที่2คุณป้ากระแทกไปนางฟ้าระเบิดโอ้โหโคตรอึดเลยเคปฝั่งเขา น่าจะใส่ลดความเสียหาย40บวกนะดูทรงแล้ว เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ damage ของโฮลี่เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห600,000 damage โคตรเยอะเลยเพื่อนๆ นางฟ้าทะเล400,000 damage มากกว่านางฟ้าทะเลนะเนี่ย ทีมต่อไปที่ผมจะตีนะครับเป็นทีมลุงข้าวนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามของเขานะครับค่อนข้างหนาอยู่นะครับนางฟ้า3ดาวสมบัติเวล10นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมโฮลี่ของผมนะครับจะไหวหรือเปล่านะ ทหารเปิดไปตามด้วยเสือเอามันล็อกครับ โฮลี่กระแทก นางฟ้าระเบิด สวยครับ ฝั่งเขาเหลือ3ตัวแล้วนะครับข้าวลายกับลุงนะครับตัว damage เขาปลิวแล้วนะครับแปลว่ารอบนี้นะครับผมชนะนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเหลือ3ตัวก็ damage ไม่มีนะ ผมก็ combo รอบ2ไปครับ นี่ครับ โอ้โหสงสัยใส่ลดความเสียหายมาเยอะเลยครับเนี่ย ผมตีไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ มา เดี๋ยวรอ damage 1 นาทีกัน รอบนี้แหละน่าจะเข้าแหละ สวยแต่ว่าระเบิด โอเค เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ damage โฮลี่ครับก็ปาไป 900,000 นะนางฟ้าทะเล 1,200,000 นะครับ ถือว่าโฮลี่นะครับก็เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะ ผมว่านะกระแทกอย่างแรงเลย เดี๋ยวมาลองตีทีมป้องกันทีม stun บ้างนะครับ ใครเล่นทีม stun นะครับเจอทีมนี้นะครับค่อนข้างปวดหัวแน่นอนนะครับเพราะว่าชะเอมนะครับมันจะเสกลูกนะครับมาขวาง combo เสือนะครับทำให้ทีม stun ฝ่ายเรานะครับจะโจมตี combo ไม่ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาตีกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรอบนี้ การไม่เปิดก่อนครับตามด้วยเสือเอามันล็อก ป้าไปกระแทกสวย นางฟ้าทะเลระเบิดตูมเหลือตัวเดียว โอเคก็ชนะอยู่นะครับ สำหรับทีมป้องกัน stun นะครับ เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ โอ้โหรอบนี้ป้านำนางฟ้าทะเลเลยป้าก็นำไป500,000นะครับ ความเสียหายประมาณนี้นะครับ ทีมต่อไปนะครับเป็นทีมโฮลี่นะครับนางฟ้าลูกเกดเสือนะครับ ทีมนี้นะครับค่อนข้างจะเจอเยอะนะครับบน rank Master นะ เป็นทีมยอดฮิตเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการ combo ของผมนะครับจะไหวหรือเปล่านะ เพราะฝ่ายตรงข้ามนะครับมีเพียวมาฮิวด้วยนะ มากลานเปิดครับ ทำด้วยเสือเอามันล็อกนางฟ้าระเบิด ป้าไปกระแทก โอ้โหแต่ว่าเลือดฝั่งเขาไม่ค่อยลดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู combo รอบ2กันนะครับ โอเคกลานกระแทกครับเสือกระโดด เอามันล็อกนางฟ้าทะเลระเบิด เสือไปกระแทก โอ้โหนางฟ้าทะเลช่วยชีวิตไว้นะครับ ก็ชนะค่อนข้างทุลักทุเลเลยนะสำหรับทีมนี้นะแต่แนะนำนะครับให้เอาเพียวนะครับใส่แทนลุงอามอนนะผมว่าน่าจะชนะ สบายๆกว่านี้นะ นี่ครับ damage นะครับนางฟ้าทะเลก็ปาไป1,900,000นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับทีมนี้นะครับเป็นทีมกึ่ง stun นะครับใครเอาทีม stun ลูกเกดไปชนนะแพ้แน่นอนนะครับเพราะ combo ชุดแรกนะครับฝ่ายเขาไม่ตายนะเพียวเขานะครับจะฮิวนะทำให้ฝ่ายเรานะครับ combo ชุด2ยากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับป้าของผมนะครับก็แทนลูกเกดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า combo ทีม stun ของผมนะครับจะสู้ไหวหรือเปล่านะหรือว่าจะแพ้นะครับ กลานไปเปิดครับตามด้วยเสือ เอามันล็อกนางฟ้าระเบิด ป้าไปกระแทกสวย ป้าค่อนข้างมี damage นะครับเนี่ยเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามของเขานะครับปลิวไปเลยนะครับ มาครับรอบที่2ครับ เสือไปกระโดดเอามันล็อก นางฟ้าระเบิด ป้ากลางโล โอเค ถือว่าชนะได้อยู่นะครับเนี่ย สำหรับเอาป้ามาแทนลูกเกดนะ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับนี่ครับ ประมาณนี้แล้วกัน ทีมต่อไปที่ผมจะตีนะครับทีมนี้นะครับเป็นทีมพื้นฐานเลยนะครับ มีชะเอมนะครับนางฟ้าทะเลลูกเกด ทีมนี้นานๆเห็นทีนะครับแต่เมื่อก่อนเจอเยอะนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยนิยมเล่นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู combo กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปกลางเปิดครับ ตามด้วยเสือเอามันล็อก คุณป้าไปกระแทก ฟ้าทะเลระเบิด นั่นแหละ combo ชุดเดียวก็ปลิวเลยนะครับ มา เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่นะ damage นะครับ คุณป้าก็นำนะครับ ไป600,000นะนางฟ้า500,000นะครับ โอเค เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มาครับสุดท้ายนะครับ มาลองตีทีมตึกกันบ้างนะครับ ทีมนี้นะครับอย่างแข็งเลยเพื่อนๆ <laughs> น่าจะใส่ลดความเสียหายเยอะนะครับ ส่วนนางฟ้าทะเลนะครับ เป็นตัว damage หลักนะ แล้วก็เปียวเป็นตัว heal นะครับ แต่ผมดูทรงแล้วว่าจะตีไม่เข้านะ เหมือนกับฝั่งเขานะครับ โคตรแข็งเกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู combo กันดีกว่านะครับ ว่าจะตีไหวหรือเปล่านะ กล้าหาญไปเปิดครับ ตามด้วยเสือ เอามันล็อกครับ ป้ากระแทกไว้ระเบิด โอ้โห เหลือแต่ตัวแข็งๆอ่ะฝั่งเขาอ่ะ <laughs> แต่นางฟ้าทะเลของเขาปลิวแล้วนะครับ มาดู combo รอบ2ครับจะไหวหรือเปล่านะ ป้าไปกระแทกครับนางฟ้าทะเลระเบิด โอ้โห อย่างแข็งเลยเพื่อนๆ ตีไม่เข้าเลยนะครับเนี่ย สงสัยลดความเสียหายฝั่งเขานะครับ40บวกนะครับเนี่ยแต่ละตัว <laughs> น่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าทีม stun ของผมนะครับ combo ได้แค่ 2-3 รอบนะครับ รอบ3รอบ4ก็จะหมดแล้วนะครับ อ่ะแพ้นะครับทีมนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีแพ้มีชนะบ้างนะครับ ไม่มีทีมไหนสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับ damage ก็ล้านกว่านะครับ โอ้โห แต่ว่าโฮลี่นี่ OP นะ damage นะ
A few moments later.
มาสรุปท้ายคลิปนะครับ ทีม stun นะครับโฮลี่นะค่อนข้างจะใช้ดีนะครับสำหรับการ combo นะครับ ถึงคุณป้าโฮลี่นะครับจะเป็นสายป้องกันนะ แต่ใส่โจมตีล้วนนะครับ combo กับทีม stun ครับ damage ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเนี่ย ท้ายคลิปเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปให้ดูท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับที่ผมจะใส่นะครับ กล้าหาญนะครับ ผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ รับรองนะครับ cool time 3.2% ลดความเสียหายครับ 37.3% นะครับ คุณป้าโฮลี่เบอรี่ครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองนะครับ cool time 8.4% ลดความเสียหายนิดหน่อยครับ 6.3% นะครับ นางฟ้าทะเลครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ cool time 8.1% ครับลดความเสียหาย 10.6% นะครับ อาลุงนะครับ ผมใส่เป็น damage ล้วนนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ละกัน ส่วนเสือนะครับ ผมจะใส่เป็น cool time 4ครับความเร็วโจมตี1นะครับ ออฟรองครับความเร็วโจมตีครับ 14.3% นะครับ cool time 12% นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ